ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทักทายกันหลังหวยลาวพัฒนาออกเมื่อคืนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ทางแอดก็อยู่หน้าบ้านสวนคือเก่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี บรรยากาศ อันแสนร่มรื่นเนาะครับ ครับมื้อนี้ ตื่นสวยจักหน่อยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าเซียนนาดีนอนเมื่อคืนตีหนึ่งนะครับเพิ่งจะเฮ็ดเลขเสร็จเนาะครับเนาะตีหนึ่ง ก็มีเวลานอนอยู่แค่สี่ชั่วโมงเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี กว่าสิหลับได้เนาะครับเนาะ <coughs> เพราะว่ากินกาแฟแล้วก็คำนวณหวยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ลาวพัฒนา ครับผลหวยลาวพัฒนาออกเมื่อคืนเนาะครับเนาะ เป็นที่น่าพอใจครับพี่น้อง เอฟ ซี ลาวพัฒนาของ แอดเนาะครับเนาะ ครับชุดเลขสี่ตัวครับพี่น้อง เอฟ ซี ชุดเลขสี่ตัวนะครับ เมื่อคืนเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็สิมาลงเลขชุดสี่ตัวคือเก่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี เข้าตัวใดนะครับเนาะ <coughs> ครับฟันลงในกลุ่มตัวใดนะครับ ก็สิโชว์ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับเพราะว่าผลหวยลาวพัฒนาออก เมื่อคืนเนาะครับเนาะ ครับผู้ใด เลื่อนคลิปผ่านนะครับจะบ่เข้าใจตัวเลขเด้อพี่น้อง เอฟ ซี บอกไว้ก่อนนะครับ ครับเพราะว่าบางท่านก็เลื่อนผ่านแล้วก็คอมเมนต์มาหลังจาก ที่แอดลงคลิปแล้วเนาะครับเนาะคอมเมนต์มาว่า ไม่เห็นเน้นให้ตัวไหนเลยผมบ่ได้เน้นครับเพราะว่าเป็นแค่เลขชุดสี่ตัวซื้อนะครับ ส่วนที่ผมเน้นผมเน้นเฉพาะเลขชุดจับคู่แล้วก็ฟันลงในกลุ่มเท่านั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับฟันลงในกลุ่มมาขึ้นแตกกระจายเลยพี่น้อง เอฟ ซี เขาคักเขาเนี่ยนะครับ แตกหอดเลขสามตัวเนาะครับเนาะ ครับผลหวยลาวออกมาขึ้นนะครับ เจ็ด หกหนึ่ง สี่ เก้า สามนะครับเลขล่างออก หนึ่งสี่ ครับเลขล่างออกหนึ่งสี่ ครับของงวดประจำวันที่ ห้าเนาะครับเนาะเมื่อคืนนะครับ ห้าทับหก ทับ หกเจ็ด ครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขชุด แอดก็จะมาเฮ็ดคือเก่านะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ผลหวยลาวพัฒนาออกเอามาเบิ่ง ผลของเลขสี่ตัวนะครับ สี่ตัวท้ายเนาะครับเนาะ สามตัวท้ายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเจ้าหน้าที่ก็ให้พี่น้องเฮา ก็เข้าตัวโต๊ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเลข ไม่เห็นอยู่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ แล้วก็ อันนี้ก็แม่นเนาะครับเนาะเก้าสาม เก้าสามครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่ก็เก้าสามสิบแปดนะครับแต่ว่า มาติดเลขโต๊ดอยู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับขึ้นมาอยู่ สุดล่างนะครับ เส้นอดี อ่า ให้พี่น้องเฮานะครับมันออกบนนะครับเนาะสี่เก้าสามตะวันมาออกอยู่สุด หลักร้อยนะครับหลักร้อยที่เส้นอดีเฮ็ดคำนวณให้พี่น้องเฮาก็มีเก้าสามนะครับเนาะ เอารอบนี้หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยคือเก่านะครับ ครับมาเคลื่อนฟันลงในกลุ่มครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาแบบเน้นๆเลยมาเคลื่อนเนาะครับเนาะ โชคมันกันไหลเนาะครับ ครับมาขึ้นเส้นอดีฟันลงในกลุ่มนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขหกคู่นะครับ เลขหกคู่เราก็วิเคราะห์ บรรยายให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา ในกลุ่มเข้าใจเนาะครับเนาะ พี่น้องก็ถือไลค์นะครับ <coughs> เข้าที่สามเก้าแต่ว่าเป็นตัวกลับนะครับ เพราะว่า บ่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube เนาะครับแอดก็บอกพี่น้องเฮาอยู่แล้วเนาะครับเนาะว่าเป็นเลขตัวใดกลับพร้อมบ่กลับพร้อมนะครับเป็นตัวใดเป็นตัวตรงนะครับ เพราะว่าสามเก้าเก้าสามนี่บอกพี่น้อง เอฟ ซี กลับไว้อยู่แล้วนะครับเนาะ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้อง เอฟ ซี ตามต่อกันเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับงวดประจำวันที่เจ็ดนะครับ สองพันยี่สิบสี่นะครับปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ หลักพันนะครับเนาะ หลักร้อยนะครับ หลักสิบ หลักหน่วย ครับหลักร้อยหลักสิบ <coughs> หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเลขสองตัวยังพันจับคู่ได้พี่น้อง เอฟ ซี รอคลิปหน้านะครับเนาะคลิปต่อไปนะครับ ครับรอคลิปต่อไป ครับเลขที่มีโอกาสมานะครับ หลักพันเริ่มที่หลักพันก่อนครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเรามาเริ่มกันที่หลักพันก่อน เอาเอาหลักหน่วยก่อนพี่น้อง เอฟ ซี เอาหลักหน่วยก่อนเนาะหลักหน่วยจะเป็นบนนะครับ พี่น้องเราก็ต้องบนล่างไว้แล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ <coughs> หลักหน่วยนะครับมีโอกาสมา สอง สามเนาะครับเนาะ <coughs> ครับมีโอกาสมาสองกับสามนะครับ หลักสิบนะครับมีโอกาสมานะครับ ครับ หลักสิบมีโอกาสมากก็คือหากับสามนะครับพี่น้องซี่ หลักร้อยนะครับ หลักร้อยมีโอกาสมานะครับ สงสัยสิบ่ได้จับคู่หลายได้อพี่น้อง เอฟ ซี รอบนี้ครับ หลักร้อยนะครับเห็นมาชัดเจนนะครับเนาะ ก็ยังเป็นหาคือเก่านะครับหากับ เดี๋ยวครับขอเบิ่งอีกแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> ครับยังมาหากับสามคือเก่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาเรียกซีเบิ้ลบ่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับมารอติดตามไปนำกัน ก็คือ อี พี สองนะครับนี่คือ อี พี หนึ่งนะครับ หลักพันนะครับ ถ้ามีโอกาสมานะครับ เจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมีโอกาสมากก็คือเจ็ดนะครับแล้วก็ เจ็ดกับสามนะครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี สามติดมาทุกตัวนะครับ ครับรอบนี้บ่ว่าจะเป็นหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพัน ครับสามมีโอกาสมานะครับหลายข้อมูลนะครับเนาะ ครับบ้านที่สรุปเลขวิ่งนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับพี่น้องเฮาเคยเบิ่งคลิป ของแอดแล้วก็จะเข้าใจนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับคลิปนี้อาจจะยาวจักหน่อยนะครับเพราะว่า มันได้ เฮ็ดเลขไปพร้อมแล้วก็คุยกับพี่น้องให้เข้าใจพร้อมเนาะครับเนาะ ฮะพี่น้อง เอฟ ซี <coughs> หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับลาวพัฒนา ครับมาเริ่มต้นจับกันให้พี่น้องเขาเบิ้งนะครับเนาะ เอาเริ่มที่หลักพันเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หลักพัน จับใส่กันกับหลักร้อยนะครับ ก็คือ เจ็ด ห้า เจ็ด สามนะครับ สามห้า สามสามนะครับมีอยู่แค่นี้นะครับเนาะหลักพันกับหลักร้อยมาประกบกันนะครับ ครับเอาหลักหน่วย หลักสิบมาประกบนะครับ ก็จะได้ ห้า สอง นะครับ ได้ห้าสอง ห้าสอง ห้าสอง ห้าสองครับ เอาบอไลครับพี่น้อง เอฟ ซี รอบนี้เนาะครับเนาะ ครับมาตั้งอีกไว้ไหมเนาะครับเนาะ ตั้งเจ็ดห้า เจ็ดห้า เจ็ดสาม สามห้า สามสามนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมาจับหลักสิบหลักหน่วยคือเก่านะครับ ก็จะได้ สาม ต้องเป็นหาสามนะพี่น้องอันนี้หาสองนะครับ เอา เป็นสาม เป็นสามสองก่อนนะครับเนาะสามสอง สามสอง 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 ครับพี่น้อง เอฟ ซี สังเกตให้ดีนะครับนะครับมีโอกาสมาเบิ้ลนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มีโอกาสมาเบิ้ลเนาะ <coughs> ครับมาตั้งเจ็ดห้าอีกนะครับ เจ็ดห้า เจ็ดห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาสามห้ากับสามสามนะครับ สามห้ากับสามสาม เอาเบิ้งบดีจักหน่อยนะครับสามห้ากับสามสาม เลขสามได้พี่น้องที่นี่ สามห้า ครับเอามาประกบหลักสิบหลักหน่วยนะครับพี่น้องที่ก็จะได้ ห้าสามนะครับ ห้าสาม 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 ห้าสามนะครับ ครับยังอีกแถวหนึ่งนะครับพี่น้องที่ เอามีอยู่สี่สุดนะครับ ตั้งขึ้นไม่อีกนะครับเนาะ ครับมาตั้งอีกชุดหนึ่งนะครับเจ็ดห้าขึ้นก้อนนะครับ เจ็ดห้า เอาอันนี้เส้นอดีก็เขียนผิดนะเจ็ดสามนะครับเจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดสาม สาม ห้า สามสามนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมาประกบอีกนะครับก็คือ ประกบสามสามนะครับห้าสามก็เขียนแล้วนะครับเนาะ สามสองก็เขียนแล้วยังสามสาม สาม สาม สามสาม สามสามแล้วก็ อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ครับ สามสี่ตัวนะครับเป็นโอกาส ก็มีได้คือกันนะครับลาวพัฒนา ยังก็เกิดขึ้นได้เนาะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เอาสิซูมให้พี่น้องเข้าเบิ่งใกล้ๆแล้วก็ เอาเขียนไม่นะครับพี่น้องที่เลขสามเด้อนี่เด้อ สามนะครับเลขสามนะครับอันนี้ก็เป็นเลขสาม ตัวนี้ก็เป็นเลขสาม เอาพี่น้อง เอฟ ซี เอากินเวลาไปหลายแล้วเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับทางแอดก็จะ ลงให้พี่น้องเฮาแค่นี้นะครับเพราะว่าตัวเลขแนวทางรอบนี้ก็ ถือว่าบ่หลายนะครับพี่น้องที่ ของเถี่ยวก้อนนะครับหลายนะครับเถี่ยวก้อนเพราะว่ามันเลข บ่ซ้ำกันเนาะครับเนาะมันก็เลยหลายนะครับ แต่ก็เข้าได้พี่น้อง เอฟ ซี ครับแต่ก็เข้าแต่ว่าพี่น้องเฮาก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางก่อน เพราะว่าชุดนี้เป็นแค่ชุดวิเคราะห์ให้พี่น้องเฮาเบิ่งซื่อๆนะครับ ครับก็มี เจ็ดห้าห้าสอง เจ็ดสามห้าสอง สามสาม สามห้าห้าสอง สามสามห้าสอง เจ็ดห้าสามสอง เจ็ดสามห้าสอง สามสอง สามห้าสามสอง สามสามสามสอง เจ็ดห้าห้าสาม เจ็ดสามห้าสาม สามห้าห้าสาม สามสามห้าสามครับพี่น้องซี่ ครับ ก็ย้อนลงมาอีกก็คือ เจ็ดห้าสามสามนะครับ เจ็ดสามสามสาม สามห้าสามสาม สาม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 ครับพี่น้องซี่ ครับแสดงว่าเรียกรอบนี้ต้องมาสามนะครับ เอาสิมาสามหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรพี่น้องเฮาก็รอติดตามคลิปหน้าเนาะครับเนาะนี่คือ อี พี หนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อี พี หนึ่งนะครับลาวพัฒนานะครับ เอาใส่โลโก้ของแอดไว้ก่อนนะครับ เอาเอาตัวย่อนะครับ ออนาดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับพี่น้องเฮานะครับแคปหน้าจอนะครับเอาไว้ถ้าเบิ่ง ว่าสิมาบ่มาเนาะครับเนาะ ครับไปลุ้นไปเสี่ยงกันกับรอบวันศุกร์นะครับ ตัวนี้ข้างบนนะครับเป็นผลนะครับผลออกนะครับเนาะ ผลออกเมื่อคืนนะครับ วันพุธนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ทางแอดก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับขอให้พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับ โชคมันไปน้ำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี กับรอบวันศุกร์นะครับลาวพัฒนา ของแอดเซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม